สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ วันนี้ก็ฝนฟ้าตก ชุ่มฉ่ำครับ เอ่อมันตกหนักอยู่วันหนึ่งวันที่ยี่สิบห้าตอนเย็นๆกลางคืน บ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสี่บ่ายห้า ทีนี้เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบหกก็ เหมือนกับ ไม่ตกนะครับ มีปล่อยๆเย็นๆอยู่ นี่หน่อยกลางคืน เหมือนก็ไม่ไม่ตกเลย แต่พอวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์เอ้ยวันพุธที่ยี่สิบเจ็ด ก็ ฝนชุ่มฉ่ำที่อำเภอโนนสูงโคราชนะครับ ค่อนข้างถามว่าตกหนักไหมก็สัก สายตาผมก็ ตกหนัก ระดับหนึ่งครับ ผมให้สักเจ็ดเต็มสิบครับ <laughs> ก็ถึงว่า เอาน้ำไข่หวานทันก็โอเคครับ ครับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอโนนสูงนะครับ บริเวณ ในตัวอำเภอโนนสูงครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำดี เรามารีวิวเป็นข้อมูลโรงเรียนโนนสูง ที่อำเภอโนนสูงนครราชสีมา วันพุธที่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุ่มฉ่ำครับ เอาน้ำก็กำลังเริ่มงอก บางคนก็หว่านใหม่ ก็กลัวจะจะเน่าไหมไม่ไม่รู้นะครับ ถ้าวันหน้าน้ำต้มก็จะโอเค โอเคครับ เอารีวิวฝนฟ้าบ้านเองครับ ครับสวัสดีครับ